สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวาดไก่แจ้ต่อนะครับ เป็นไก่แจ้ตัวเมีย ต่อเนื่องจาก episode 1นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรารองพื้นด้วยสีน้ำตาลอ่อนๆกันนะครับ น้ำตาลออกเหลืองๆ รองให้ทั่วเลยนะครับ บริเวณ ลำตัวของไก่สีขนของตัวไก่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้สีแดงนะครับ เขียนหงอนนะครับ ระบายหงอนไก่นะครับ ไก่ภาพนี้จะเป็นลักษณะหน้าค่อนข้างจะตรงนะครับ ไม่ใช่หงอนด้านข้างนะครับ หงอนเหนียง แล้วก็บริเวณใบหน้าของไก่นะครับ ค่อยๆ เพิ่มน้ำหนักแสงเงานะครับ ตรงไหนที่มันนูนก็เว้นขาวไว้ ตรงไหนที่มืดก็ใส่สีเข้มนิดนึงนะครับ ค่อยๆไล่ไปให้ทั่วบริเวณใบหน้าครับ ใช้สีส้มนะครับ ใส่บริเวณขนบริเวณหัวนะครับ ค่อยๆไล่มานะครับ ตามบริเวณคอนะครับ เวลา ไล่น้ำหนักเนี่ยเราก็ต้องดูจากภาพต้นแบบภาพจริงก่อนนะครับ บริเวณคอจะมีสีเข้มนิดนึงนะครับ ไล่ลักษณะเป็นเส้นๆนะครับ เป็นขนนะครับ พอไล่บริเวณลำคอเสร็จก็ต่อด้วยลำตัวบริเวณหางนะครับ ใส่สีส้มไล่เป็นชั้นๆนะครับ ขนทีละเส้นนะครับ ไล่บริเวณโคนก่อน รวมถึงปีกจะมีสีออกน้ำตาลนะครับ แต่ว่าเราลองสีส้มไปก่อน ตรงไหนที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ เราลองด้วยสีส้ม จากนั้นเราก็เอาสีเหลืองอ่อนนะครับ ใส่บริเวณปากนะครับ ตรงที่เป็นแสงก็เอาสีส้มไล่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไก่ตัวเมียนะครับ สีปากกับสีเท้านะครับ จะไม่เข้มเท่ากับตัวผู้นะครับ เราก็ใช้สีน้ำตาลครับ เพิ่มน้ำหนักเข้าไป กับบริเวณใบหน้ารวมถึงขอบตานะครับ แล้วก็ไล่บริเวณเท้าด้วยครับ ใช้สีดำนะครับ เขียนในตาของไก่นะครับ แต่งด้วยสีส้มนะครับ แล้วก็เก็บขอบนะครับ บริเวณ ส่วนลึกต่างๆนะครับ ใช้สีน้ำตาลแดงนะครับ ไล่ บริเวณที่มันเบ้าเข้าไป บริเวณเหนียงนะครับ บริเวณมุมปากขอบต่างๆของใบหน้าใต้หงอนนะครับ ใช้น้ำตาลแดงครับ เน้นเข้าไปครับ เพิ่มสีน้ำตาลนะครับ บริเวณขน บริเวณไล่มาตั้งแต่คอเลยครับ ไล่ลักษณะเป็นเส้นจุดๆนะครับ จะไม่ไล่แบบต่อเนื่องเหมือนสร้อยนะครับ เนื่องจาก ไก่ตัวเมียจะเป็นลักษณะจุดๆด่างๆนะครับ จะไม่มีสร้อยคอเหมือนตัวผู้ซึ่งต่อเนื่องกันมานะครับ สีก็จะไม่สดเหมือนตัวผู้ครับ ไล่ลงมาครับ ไล่เป็นจุดเป็นเส้น ลักษณะเส้นขาดๆนะครับ ไม่ต้อง ไล่ต่อเนื่อง ตรงไหนที่เป็นสีน้ำตาลเข้มเราก็เอาสีน้ำตาลลงเลยครับ บริเวณใต้ปีก บริเวณขนปลายปีกนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ไล่สีน้ำตาลรวมถึงบริเวณ ขน ใต้ท้องนะครับ หลนขาด้วยนะครับ ใช้สีน้ำตาลนะครับ ไล่สีไปก่อน เราไล่สีน้ำตาลบริเวณลำตัวบริเวณปีก ใต้ท้องเสร็จนะครับ เราก็มาไล่ บริเวณขนหางนะครับ ซึ่งจะมีสีเข้มกว่าบริเวณอื่นนะครับ ใช้สีน้ำตาล ไล่ลักษณะเป็นชั้นนะครับ ไล่จาก ข้างในออกมาข้างนอกนะครับ ไล่ให้มันมีเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ ไล่ให้ทั่วนะครับ เว้นตรงบริเวณขอบหางไว้นิดนึงให้เป็นสีขาวๆซึ่งสีเดิมจะลงพื้นไว้เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ เว้นไว้เลยครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้สีดำนะครับ เน้น หางไก่ตัวเมียตัวนี้นะครับ จะเป็นสีน้ำตาลออกดำๆนะครับ ใช้สีดำครับไล่จากโคนของเส้นหางไปหาปลายนะครับ โดยเว้นขอบนะครับ ให้ออกสีขาว นิดนึงนะครับ ใช้สีดำนะครับ เก็บรายละเอียดตรงซอกต่างๆนะครับ ของปีก หางนะครับ ซึ่งเป็นขนที่มีสีดำแทรกอยู่นะครับ ใช้นิดเดียวนะครับ ข้อควรระวังในการใช้สีดำคือเรา จะไม่ใช้เยอะนะครับ ถ้าใช้มากๆ ภาพมันจะดูทึบตันนะครับ มันจะดูไม่สวย ครับ เก็บนิดๆครับ ใช้สีน้ำตาลนะครับ เก็บรายละเอียดเกลี่ยทับเข้าไปอีกรอบหนึ่งครับ บริเวณไหนที่เป็นสีดำนะครับ ใช้สีน้ำตาลช่วยเกลี่ยนะครับ ภาพมันจะดูซอฟต์ลงนะครับ ไม่ดำแบบ ไม่ทึบนะครับ เกลี่ยนิดๆนิดๆนะครับ จากนั้นก็ใช้สีแดง น้ำตาลแดงนะครับ เก็บรายละเอียด บริเวณใบหน้าที่เน้นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการลง background ทั้งหมดนะครับ ใช้สีโทนเดียวกับที่วาดไก่ตัวผู้นะครับ ใช้สีฟ้า สีเขียวอ่อน สีเหลืองนะครับ ระบายให้ทั่วนะครับ ค่อยๆไล่นะครับ ใช้สีเขียวระบายเป็นพื้นหญ้า เป็นพุ่มไม้ เป็นฉากหลังนะครับ เขียวอ่อนก่อนนะครับ จากนั้นก็ใช้สีเขียวเข้มนะครับ ค่อยๆเขียน ค่อยๆเกลี่ยระบายเป็นลักษณะของหญ้าตึงขึ้น พื้นดินก็ใช้สีเขียวขี้ม้าอ่อนๆนะครับ ออกน้ำตาลนะครับ ลงให้ทั่ว แล้วก็ใช้สีเขียวเหมือนกันครับ ไล่สีผสมเข้าไปนะครับ เขียวเข้มเขียนหญ้านะครับ เป็นเส้นๆ เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ แต่ก็ไม่ต้องเน้นให้เข้มมากเหมือนกันนะครับ เพราะภาพนี้เราใช้สี ค่อนข้างจะซอฟต์นิดนึงครับสีไม้เป็นสไตล์เขียนแบบบางๆเบาๆให้ดูซอฟต์นะครับ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลนะครับเขียนบริเวณเงามืด บริเวณที่ไก่ตัวเมียยืนนะครับเป็นเหมือนดินนะครับที่เขาคุ้ยเขี่ยยืนนะครับ ภาพก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับเป็นภาพ ไก่แจ้คู่กันนะครับมีทั้งตัวผู้และก็ตัวเมียนะครับในภาพนี้ครับ